สวัสดีค่ะ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก และสมเด็จพระราชินีเจซุนเพมา พร้อมด้วยเจ้าชายจิกมี่นำเกลวังชุก และเจ้าชายจิกมี่อุกเยนวังชุก เสด็จพระราชดำเนินในพิธีพันบางเตชู ซึ่งจัดขึ้นที่โซนัมโชลิง ราชาง ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และเริ่มในปีนี้ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ตรงกับวันพุทธกาล วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา คณะกูรูได้ออกมารวมตัวกับผู้คนนับร้อยคน จากทั่วทั้งเซมกัง และซองคักส์ที่อยู่ใกล้เคียงได้มาเยี่ยมชมในพิธี